One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโรคอ่า Takotsubo เนาะ cardiomyopathy หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยคือโรคอะไรคะพี่บิวตี้ไม่คุ้นเลยอืมพี่บิวตี้ก็ไม่คุ้นเหมือนกันพี่บิวตี้เพิ่งมาเจอตอนทำงานเนาะอืมก็ก่อนอื่นเลยพี่บิวตี้ฝากอ่าการติดตามช่องทางการติดต่อของพี่บิวตี้ก่อนนะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา Biwty Nurse ส่วนอีก สาม ช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น IG YouTube TikTok นะคะ ชื่อว่า beauty underscore nurse ยังไงพี่บิวตี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิวตี้ด้วยนะ ก็สำหรับคนที่ติดตาม YouTube เนาะพี่บิวตี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ก็มาพูดถึงเกี่ยวกับโรคของเราเลยวันนี้เลย ก็คือพี่บิวตี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโรค Takotsubo cardiomyopathy อ่าหลายคนสงสัยตอนเรียนก็ไม่เจอค่ะพี่บิวตี้ มีโรคนี้ในประเทศไทยด้วยเหรอ มีค่ะทุกคน พี่บิวตี้คือตั้งแต่อยู่มา สาม ปี พี่บิวตี้เคยเจอไปประมาณหนึ่งเคสเนาะ ซึ่งที่บิวตี้บอกว่ามันพบเจอค่อนข้างน้อย แต่ว่าเป็นโรคที่น่าสนใจมาก อืม แล้วก็อ่ามีโอกาสพบในอ่าคนเอเชียแบบเราๆเนาะแค่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อืม ซึ่งเรามีโอกาสได้เห็นแล้วก็พี่บิวตี้เอามาแชร์ความรู้กันต่อเนาะ อืม อ่า Takotsubo เนาะก็คืออ่าเป็นโรคชนิดหนึ่งก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับอ่าส่วนใหญ่อาการแรกเริ่มที่คนไข้มาเลยนะ ก็คือจะมีอาการอ่า chest pain อืม chest pain คืออะไรคะพี่บิวตี้ก็คือมีอาการแน่นหน้าอกนั่นแหละ ก็คือมันจะแบบมีอาการคล้ายๆกับอ่าโรคของกลุ่ม เอ ซี เอส ก็คืออย่างเช่นพวก STEMI non STEMI อ่า unstable angina ซึ่งแยกกันค่อนข้างยากอืมแล้วเขาจะแยกกันยังไงคะพี่บิวตี้คือโรคอันเนี้ยเขาจะแยกกันตอนที่อ่ะสมมติส่วนใหญ่แล้วพวกอ่า STEMI non STEMI unstable angina เนาะแสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจตีบอืมไม่เส้นใดก็เส้นหนึ่งหรืออาจจะเป็นทั้งสามเส้นเนาะซึ่งอ่าในกรณีที่คนไข้มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกมา แต่พอฉีดสีไปแล้วเนาะอืมหรือทำ ซี เอ จี ไปแล้ว ปรากฏว่าเส้นเลือดปกติเลย normal ค่ะพี่บิวตี้ไม่มีอะไรเลยอ่าเขาก็อ่าคุณหมอเขาอ่าทำการวินิจฉัยใช่ไหม เขาก็ต้องดูต่อว่าเฮ้ยเส้นเลือดคนไข้ปกติแล้วคนไข้เจ็บแน่นหน้าอกได้ยังไง อืมเขาก็อ่าไปตรวจต่อเนาะบางคนอาจจะนัดมาทำ เอ็ม อาร์ ไอ นัดมาทำอะไร แต่ว่าบางคนเขาในอ่า admission นั้นเขาก็อาจจะอ่ะไป echo หน่อยแล้วกันดู อี เอฟ หน่อยอ่าสำหรับ new case อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ่ะไป echo อ่ะพอไป echo ปุ๊บเอ้า ก็จะเจอว่าลักษณะของห้องหัวใจของอ่าเขาเรียกว่า left ventricle เนาะก็คือ มันจะมีลักษณะเหมือนกับ คล้ายกับขวดจับปลาหมึก อ่า อันนี้เป็นของประเทศญี่ปุ่นนะ ก็คือ อ่า แล้วก็ อ่า left ventricle เขาก็จะมี พอมันลักษณะผิดปกติแหละ ไม่เหมือนปกติอ่ะเขาคือมันทำให้การบีบตัวของ left ventricle อ่ะผิดปกติ ก็เลยทำให้เราอ่ะมีโอกาสแน่นหน้าอกได้ อืม ซึ่ง อ่า พอ echo ไปใช่ไหม ลักษณะของ left ventricle มันเหมือนกับ อ่า ขวดนี่เนาะที่บิวตี้ อ่า ใส่รูปให้ดูก็คือเป็น ขวดจับปลาหมึก อ่า อันนี้จะเป็นขวดจับปลาหมึกเนาะ ซึ่งเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อซะเลย อ่า ในฐานะที่มีลักษณะเหมือนขวดจับปลาหมึก เขาก็จะมาตั้งชื่อ ก็คือ อ่า ของอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ก็คือคำว่าทาโก ทาโก เคยกินทาโกยากิไหม อืม ที่จริงอะทาโกคือมันแปลของญี่ปุ่นอะแปลว่าปลาหมึก ส่วน อ่า ซูโบะ ซูโบะก็คือเป็นเครื่องมือในการจับปลาหมึก อืม พอมารวมกันมันก็คือเหมือนกับ อ่า เป็นโรคที่มีหัวใจเนี่ย หัวใจห้อง left ventricle มีลักษณะคล้ายๆกับขวดจับปลาหมึก อ่า อ่า เดี๋ยวไปดูอาการเนาะ หรือสาเหตุอะไรพวกนี้เนาะ ว่ามีอาการคล้ายคลึงกับโรคหัวใจที่เราเจอบ่อยแค่ไหน อืม ก็ส่วนใหญ่แล้ว Takotsubo เนาะ ก็สามารถเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ อ่า อาจจะได้ฟังข่าวร้ายมาทำให้อยู่ๆหัวใจ อ่า บีบตัวผิดปกติ อืม แล้วก็อาจจะมาจาก อ่า ความเครียด อืม ก็เลยอาจจะทำให้ อ่า หัวใจมันแบบ มีความผิดปกติ แล้วก็อันที่สามเลยก็คือเป็น อ่า สตรีที่หมดประจำเดือนเนาะ หรือก็ที่เรียกว่า post menopause อืม ก็คือ อาจจะพบประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่า อ่า พอฮอร์โมนเอสโตรเจนมันหมดไปเนาะ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทนทานต่อ อ่า stress hormone ได้น้อย มันก็เลยทำให้มีโอกาส แน่นหน้าอกได้ แล้วก็ความรุนแรง ความรุนแรงนี่คืออะไรเนาะ คืออาจจะมี อ่า การทะเลาะกระทบกระทั่งระหว่างสามีภรรยา อืม ต้องบอกเลยว่าที่บิวตี้บอกว่าตั้งแต่อยู่มาสามปีใช่ไหม เจอเคสหนึ่ง เคสนั้นน่ะ ก็เห็นผลมันเนี่ยเกิดจากสาเหตุ อ่ะ เคสที่บิวตี้ อ่ะ จะยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ ก็คือ เกิดจากความเครียด อืม ทำไมเขาถึงเครียด เคสนั้นคือ อ่า ลูกของเขาอ่ะเสพยา แล้วทีเนี้ยเหมือนประมาณว่าเขาเป็นแม่ใช่ไหม คือเขาเครียด อ่า กลัวลูกหมดอนาคตนู่นนี่นั่น คือเอาง่ายๆว่าพอเครียดแล้วมันก็จะไปกระตุ้น อืม จากเดิมที่ไม่เคยรู้ว่ามีโรคหัวใจเนาะ ซึ่ง อ่า ลักษณะของ left ventricle มันอาจจะผิดปกติอยู่แล้วเนาะ ก็คืออาจจะมีลักษณะเป็นขวดจับปลาหมึกอยู่เดิมแล้ว แต่ว่ามันไม่มีอะไรมากระทบกระทั่งไง พอความเครียด อ่า stress ขึ้นมาปุ๊บ ก็เลยทำให้ อ่า หัวใจของ อ่า left ventricle มันบีบตัวผิดปกติ ก็เลยทำให้มีอาการแน่นหน้าอก อืม ต่อไปเลยอาการอ่าที่บิวตี้บอกเลยเนาะอย่างแรกเลยคือแน่นหน้าอกอ่ะ พอคนไข้บอกว่าแน่นหน้าอกหลายคนเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือว่าเราเองก็จะนึกถึงเกี่ยวกับ เอ ซี เอส อย่างเดียวเลยเนาะที่บิวตี้เคยสอนไปในการแยก เอ ซี เอส เนาะว่าจะเป็น STEMI Unstable Angina หรือว่า Non STEMI อ่ะพอแน่นหน้าอกมาก็นึกถึงแค่ เอ ซี เอส ไงไม่ได้นึกถึงว่าอาจจะเป็น Takotsubo หรือเปล่าอ่ะ หรือ อาการอื่นๆเนาะอาจจะมีได้อย่างเช่นอ่าหน้ามืดเหนื่อยหอบหายใจลำบากอืมซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนาะมันก็จะเป็นแบบอาการชั่วคราวเฉยๆ อืม ต่อไปเลยจะพูดถึงเกี่ยวกับการรักษาที่พี่บิวตี้บอกคืออ่าส่วนใหญ่แล้วเนาะคนไข้พอมาด้วยอาการแน่นหน้าอกหรือว่า chest pain ใช่ไหมพอคุณหมอเอาไปอ่าฉีดสีหรือว่า ซี เอ จี อืมซึ่งทำให้อ่าพบว่าหลอดเลือดหัวใจปกติทุกเส้นเลย เอ้าแล้วคนไข้เจ็บเจ็บ แล้วคนไข้เจ็บเจ็บเนี่ยเออเจ็บแน่นหน้าอกจากอะไรอืมพอเอาไปเอ็กโคปุ๊บก็ไปเจอว่า left ventricle มันมีลักษณะเหมือนอ่าขวดจับปลาหมึกอืมอันนี้จะเป็นในประเทศญี่ปุ่นเนาะไม่ใช่ในประเทศไทยเนาะของเราไม่มีปลาหมึกให้จับ ก็นั่นแหละพอไปเอ็กโคเจอปุ๊บอ่ารู้แล้วเป็น Takotsubo อ่าคุณหมอเขาก็จะมีการรักษาเนาะก็คืออาจจะมีการอ่าติดตามเนาะหรือว่าอ่านัด follow up อ่ามานัดตรวจอืม แล้วก็อ่าดูประเมินสัญญาณชีพถ้าปกติก็อาจจะ plan discharge ได้ แล้วก็การให้ยาเนาะก็คือเขาจะให้ยาเป็นพวกยาขับปัสสาวะ beta blocker แล้วก็ให้อ่ายาความดันเนาะอย่างเช่น เอ ซี อี ไอ เนาะ อ่า เอ ซี อี ไอ นี่มีอะไรบ้าง ก็คือ เป็นพวก Enalapril อะไรพวกนี้อืมหลายคนอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี ก็จบไปแล้วนะคะสำโรคอ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับโรค Takotsubo อ่าหลายคนอาจจะเฮ้ยไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยลองมาฟังเป็นความรู้ไปเนาะเผื่อไปเจอในอนาคตอืมคือก่อนหน้านี้พี่บิวตี้บอกเลยว่าพี่บิวตี้ไม่รู้จักโรคนี้เหมือนกันอืมพอพี่บิวตี้เจอเคสพี่บิวตี้ก็ลองมาศึกษาลองมาอะไรเงี้ยคือดูตามอ่าคุณหมอดูตามแนวทางการรักษาอะไรเงี้ยแล้วก็มาลองศึกษาเพิ่มเติมทำให้พี่บิวตี้มีความเข้าใจมากขึ้นเนาะซึ่งอ่าสามารถเป็นความรู้เพิ่มเติมของของเราได้เนาะไม่ว่าจะเราจะไปเจอในอนาคตเราก็ มีความรู้ในส่วนนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับน้องๆที่รับชมแล้วก็รับฟังเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า สุดท้ายนี้นะคะพี่บิวตี้ขอฝากหนังสือไว้ด้วยนะคะก็หนังสือของเพจจะมีทั้งหมดสองเซตนะคะเซตแรกเลยก็คือเป็นหนังสือสรุปแปดวิชานะคะจะเป็นเนื้อหาวิชาละเล่มเลยเนาะก็เซตหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก็คือ อ่าซื้อหนังสือสรุปหนึ่งเซตแถมฟรีข้อสอบ พี ดี เอฟ เนาะไปให้ฝึกทำกันฟรีๆเลยแล้วก็ มีโปรโมชั่นส่งฟรีเนาะอ่าสนใจแล้วสิ ก็หนังสือที่พี่บิวตี้จัดทำขึ้นนะคะ เนื้อหาเรียงตามบูปินเลย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากอืมแล้วก็สีสันแต่ละเล่มคือน่าอ่านมาก ก็คือแปดวิชาก็คือคนละสีกันเลยนะอ่า แล้วก็เนื้อหาสั้นกระชับครอบคลุมอ่านแล้วเข้าใจง่าย ภายในเล่มนะคะ มีทั้งตารางเปรียบเทียบ มี mapping เชื่อมโยง มีเทคนิคจำมากมายจากพี่บิวตี้เนาะ แล้วก็ พี่บิวตี้คิดว่าอ่านเซตนี้สามารถนำไปทำข้อสอบ แล้วก็สามารถสอบผ่านสภาทั้ง แปด วิชาภายในรอบแรกได้อย่างแน่นอน อ่า หลายคนสนใจขึ้นมาแล้ว ก็สามารถสั่งซื้อหนังสือ ได้ทาง ไลน์ Shopping นะคะ อ่า พี่บิวตี้แปะไว้ตามเพจเนาะ สามารถไปติดตามได้เลย ส่วนเซตที่สองนะคะ เป็นเซต ของหนังสือแบบทดสอบ แปด วิชา ซึ่ง ก็แบ่งเป็นอย่างละวิชาเหมือนกัน แล้วก็เซตแปดวิชานี้ก็คือ เซตละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทเนาะ หรือว่าถ้าใครจะซื้อแยกเป็นเล่มอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะ ซึ่งภายในเล่มที่พี่บิวบอกเหมือนกันเลยคือเรียงตามบูปิน ข้อสอบเรียงตามบูปินคิดดู แต่ว่าเล่มนี้จะเป็นเล่มขาวดำเนาะ อืม แล้วก็อธิบายภายในเล่ม อธิบายเฉลยอ่ะ ค่อนข้างละเอียดเนาะ พี่บิวตี้ตั้งใจทำมาก ยังไงก็สามารถไป ซื้อได้ที่ ไลน์ Shopping นะคะ ก็แยกเป็น เล่มเหมือนกันเลยนะ ก็คือ ถ้าสั่งทั้งหมด แปด วิชาก็คือส่งฟรีเหมือนกัน อ่า น่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบที่สองเลยคือเป็นแบบไฟล์เนาะ ซึ่งแบบไฟล์มีทั้งเป็นสรุปเนื้อหา ถ้าเป็นสรุปเนื้อหา แปด วิชาเนาะ ก็ สองพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งจะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่บอกไปเนาะ ก็จะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แต่ว่าจะมีลายน้ำเนาะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Shopping เหมือนกันนะคะ ก็สามารถซื้อทั้งหมด แปด วิชา หรือว่าซื้อแยกวิชาได้เลย แล้วก็ไฟล์อีกอันนึงก็จะเป็นเซตแบบทดสอบเหมือนกัน แปด วิชา อ่า เซตนี้ แปด วิชาก็ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ซึ่ง เซตแบบ ไฟล์แบบทดสอบ แปด วิชานี้ก็ได้เหมือนกันเลย ก็คือได้เป็น เขาเรียกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เหมือนกันเนาะ ก็ที่บอกไปจะเป็นภาพขาว อ่า เนื้อหาจะเป็นขาวดำนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Shopping เหมือนกันนะ ค่ะส่วนแบบที่สามนะคะก็คือเป็น อีบุ๊ก นะคะ อีบุ๊ก ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนาะเอาง่ายๆว่าประมาณว่าเหมือนอ่านนิยายในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็คือเราต้องไปโหลดแอปเขามาอ่าโหลดแอปเสร็จแล้วก็ไปสั่งซื้อหนังสือในแอปเนาะแล้วก็จะได้หนังสือมาในชั้นวางของตัวเองแล้วก็ไปเปิดอ่านในนั้นซึ่ง อาจจะ take note เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะก็พี่บิวเปิดขายทั้งหมดสิบแปดอ่าสิบแปด อีบุ๊กเลยนะสามารถไปสั่งซื้อได้ผ่าน Ookbee นะคะก็พี่บิวไปแปะไว้ให้แล้วเนาะก็เป็นหนังสือเล่มอัปเดตทั้งหมดเนาะก็ล่าสุดหมดเลยนะคะพี่บิวตี้คะแล้วมันมีตั้งสามอย่างเนี้ยหนูเลือกไม่ถูกเลยว่าหนูจะเลือกแบบไหนดีเอาเลือกแบบที่เราชอบเนาะอ่าสำหรับคนอย่างแรกเลยสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังชอบอ่านเป็นหนังสือเนาะก็ อยากให้เลือกซื้อแบบหนังสือดีกว่าเนาะเพราะว่าแบบหนังสือดียังไงคือ แบบหนังสือหนังสือเป็นขนาด เอ ห้า นะคะจะเป็นเล่มขนาดเล็กนะอืมแล้วก็สีสันน่าอ่านสามารถ take note เพิ่มเติมได้ถ้าเป็นพี่บิวตี้พี่บิวตี้ก็ชอบอ่านแบบหนังสือเนาะแต่ว่า แล้วแต่ละคนอะที่บอกก็คือชอบไม่เหมือนกันส่วนใครที่มี iPad iPhone อ่ะอยากจะบอกว่าเออพี่บิวตี้คะหนูชอบอ่านใน iPad อ่ะหนูชอบเข้าทำ Good Note หนูชอบเขียนเพิ่มเติมหนูแบบชอบมากเลยอะไรเงี้ยอ่ะก็แนะนำให้ซื้อแบบไฟล์อ่ะไปเขียนแล้วก็นำนำเข้าใน Good Note นะอ่ะอย่างพี่บิวตี้บางบางอย่างพี่บิวตี้ก็อ่ะเอาไฟล์มาอย่างเช่นเวลามีอบรมอะไรเงี้ยพี่บิวตี้ได้ไฟล์มาพี่บิวตี้ก็เอาเข้า Good Note แล้วก็อ่ะไปเขียนสรุปเพิ่มเติมหรืออะไรเพิ่มที่เราสนใจหรือว่าเขียนเพิ่มในเรื่องที่ไฮไลท์เพิ่มอะไรอย่างนี้ ส่วนแบบที่สามที่บอกว่ามันเป็น อีบุ๊กอันนี้ก็คือ เหมาะสำหรับคนที่อ่ะ มี iPhone มี iPad อ่านอย่างเดียวค่ะพี่บิวอ่ะเปิดชอบอ่านแบบนิยายนึกถึงเมื่อไหร่ก็มาเปิดแต่หนูก็ไม่อยากเขียนอะไรเพิ่มนะหนูก็อ่ะอ่านเฉยๆอ่าอ่านแล้วก็เอาไปฝึกทำข้อสอบอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแนะนำเป็นแบบ อีบุ๊กเนาะอืมซึ่งแบบ พี ดี เอฟ มันอาจจะมีลายน้ำไงบางคนอาจจะไม่ชอบเออพี่บิวหนูไม่ชอบลายน้ำอะไรอย่างนี้ก็สามารถเลือกซื้อตามความต้องการตัวเองได้เลยหรือถ้าใครยังสงสัยตัดสินใจไม่ได้สามารถทักมาถามความเห็นเนาะพี่บิวตี้พี่บิวตี้ก็พูดกันพูดเป็นกลางนะไม่ได้สนับสนุนแบบเออต้องซื้อแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เนาะ
ก็ขอบคุณสำหรับน้องๆที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนะคะ สามารถติดตามพี่บิวตี้ได้ทั้งหมด สี่ ช่องทางนะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา Biwty Nurse นะ ส่วนอีก สาม ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube IG TikTok นะคะ ชื่อว่า Beauty underscore nurse ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้พี่บิวตี้ด้วยนะสำหรับครั้งหน้าพี่บิวตี้จะมาทำคลิปอะไรเนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า